สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 788 ครับผมเนาะ ก็ เงียบสักหน่อย <laughs> พอดีต้องติดภารกิจครับผมเนาะก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเนาะที่ ทักท้วงกันเข้ามาครับกับกราบขอบพระคุณครับผมเนาะ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็800กว่าท่านนะครับผมนะที่กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะครับผมก็ ฝากกด ถ้าใครยังไม่กดก็ฝากกดด้วยนะครับก็เทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์น้องทุกท่านทุกคนนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านครับผมเนาะที่ ไว้ใจน้องที่ซื้อขายกันกับน้องกันเข้ามานะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดนะครับผมเนาะที่สนับสนุนน้องเนาะทางฝั่งอเมริกาเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณ พี่ชายทั้งสองท่านนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณ เซนุพี่นุพี่เก๋เนาะที่สนับสนุนน้องทางฝั่งไทยนะครับผมเนาะก็ เป็น support น้องนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณด้วยนะครับผมเนาะ ก็ สวัสดีสมาชิกใหม่นะครับถ้าท่านใดเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเนาะฝากน้องฝากด้วยนะครับผมเผื่อจะได้บางทีบางอย่างน้องได้มาไม่เยอะก็จะได้ทันๆเนาะอย่างเช่นหลวงปู่ศิลาหรือว่าหลวงพ่อไฉนเนาะครับผมเนาะบางทีบางอย่างนี่น้องก็ได้มาเรื่อยๆบางอย่างน้องก็ เอามาวนลงคลิปบางอย่างก็ เอาแบบ มันก็ได้มาเรื่อยๆเนาะครับบางทีบางรอบก็ได้มาเหรียญสองเหรียญเนาะอาจจะไม่พอกันเนาะครับผมเนาะน้องก็กราบขออภัยนะครับที่ไม่พอขายกันเนาะครับไม่พอแบ่งปันกันเนาะครับผมเนาะต้องขออภัยอันนี้ก็ ถ้าใครอยากติดต่อน้องก็สแกนไลน์ครับผมเนาะสแกนไลน์ตรงนี้เลยนะครับผมเนาะ QR code เนาะถ้าไม่งั้นก็ค้นหาเบอร์โทรนะครับค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้ ค้นหาเบอร์โทรนะครับผมเนาะค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้แล้วก็ ไลน์ผมนี่ครับอันนี้ชื่อไลน์น้องนะครับผมเนาะชื่อไลน์ผมนะครับผมเนาะพอดีโต๊ะขยับหน่อยนึงต้องขออภัยครับผมต้องขออภัยโต๊ะหน่อยนึงเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงครับผมปั๊บนี่ครับ ก็ ค้นหาเบอร์โทรก็ได้ถ้าสแกนไม่ได้เนาะเอาเบอร์โทรเบอร์นี้ครับผมเนาะติดต่อเบอร์นี้เลยก็ได้นะครับแล้วค้นหาเบอร์นี้เลยนะครับอันนี้เลขที่บัญชีนะครับเลขที่บัญชีหรือถ้าเป็นเลขที่บัญชีอื่นก็รบกวนเช็คชื่อเช็คนามสกุลก่อนที่จะกดตกลงเนาะในตู้ ATM ในหรือในแอปในอะไรก็ช่างนะครับขอให้เช็คชื่อเป็นนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับเน้นเป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นเนาะเผื่อล็อกไว้นะครับผมเผื่อจะไม่ กันมิจฉาชีพนะครับเผื่อไปแอบอ้างเนาะเผื่อเด้งเข้าไลน์ ที่อื่นเนาะเผื่อ พี่ ไอ้บันทึกเบอร์ผิดนะครับถ้าผิดตัวใดตัวหนึ่งมันก็มีนะครับมีคนใช้อยู่นะครับผิดตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมเนาะถ้าเกิดพี่กดผิดตัวใดตัวหนึ่งมันอาจจะไปขึ้นอีก อันนี้หนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้นะครับลงท้ายด้วยตอง8นะครับของผมเนาะครับผมเนาะ อันนี้ของผมเนาะเวลาโอนก็ชื่อนามสกุลนะครับ3 นาทีละ <laughs> ต้องขออภัยวันนี้น้องจะมาในสายลง พระอาจารย์โขงนะครับพระอาจารย์โขงนะครับเนาะ แคล้วคลาดโชคลาภเมตตานะสมปรารถนามหาเสน่ห์นะครับแม่เป๋อหล่อโบราณนะครับผมเนาะนี่ครับของท่านพระอาจารย์โขงอันนี้ออกปีไหนนี่น้องไม่แน่ใจนะครับผมพอดีน้องหาข้อมูลอยู่ เลย มันข้อมูลมันได้ไม่ครบเนาะตอนนี้ก็ว่าจะ หาเฟซพระอาจารย์ท่านของพระอาจารย์อยู่นะครับผมเนาะเพื่อจะเป็นข้อมูลให้พี่ๆเนาะบางคนบางท่านอาจจะ ไม่ได้ดูทางอื่นเนาะอาจจะมาติดตามทางผมเนาะน้องก็จะเอาเป็นข้อมูลนะครับอันนี้จะเป็นคู่นะครับคู่เนาะคู่ คู่ผัวเมียนะครับผมเนาะนี่ตัวผู้ตัวเมียนะครับ <laughs> ตัวผู้ตัวเมีย ไม่แน่ใจเขาเรียกว่ายังไงเนาะตัวผู้ตัวเมียอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับผมเนาะน้องก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะแต่ว่าเป็นแบบ เนื้อมวลสาร อ๋อหมายเลข ผมนึกว่าโอ้แต่เลขสวยนะครับเลขสวยนะครับ สร้างพระอาจารย์สร้าง ซึ่งพระอาจารย์โขงท่านสร้างตามตำรับตำราโบราณเนาะที่ท่านได้อันนี้มาเนาะได้สร้างมานะครับตามแบบอีสานโบราณเนาะที่สืบทอดมาจากอาจารย์คำมีเนาะครับผมเนาะอำเภอแก้วบ้านซองแมวเนาะครับผมเนาะ บวกกับการสร้างเครื่องรางอาถรรพ์สาย พ่อคำมาหงทองครับผมเนาะจอมคำเมืองเวทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเนาะ หล่อหลอมด้วยเนื้อทองชนวนเนาะครับก็มีทองชนวนโลหะสำริดต่างๆเนาะโลหะอาถรรพ์นะครับผมเนาะงั่งรุ่น1รุ่น2ทั้งงั่ง รวมทั้งงั่ง และเป๋อโบราณนะครับผมจำนวนมากนะครับอันนี้ก็เอามวลสารที่ พระอาจารย์ท่านได้ศึกษาได้ เอามาเป็นมวลสารนะครับที่ งั่งเป๋อที่ว่าสมัยก่อนที่ว่า อะไรเวลาผู้หญิงโดดข้ามแล้วพลิกนะครับผมอันนั้นก็พระอาจารย์ก็เอามานะครับพระอาจารย์มาหล่อหลอมใส่ด้วยกันนะครับผมเนาะ ก็อันนั้นก็คือ พระอาจารย์ก็ท่านก็เอามานะครับผมเนาะก็เอามาแบบตามสูตรโบราณเนาะครับตามสูตรโบราณเนาะแต่ว่าอันนี้ท่านพระอาจารย์ ท่านปลุกเสกในสายขาวเนาะครับผมในสายขาวเนาะครับในสายขาวนี่ครับและแผ่นยันเสน่ห์เมตตาเนาะหล่อหลวมปลุกเสกตามฤกษ์ให้เกิดฤทธิ์ ตามครูอาจารย์ว่านะครับ ลงกำเนิด เลิศ นะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้ก็อ่านเอาเนาะสายอีสานครับเนาะวิชามนแม่เป๋อวิชาอาถรรพ์สายเขมรครับผมเนาะก็อันนี้ก็สายเขมรก็คือถือว่าแรงครับผมเนาะงั่งกับเป๋อนี่ก็สุดยอดนะครับผมเนาะสายเขมรนะครับผมเนาะซึ่งทางอุตรดิตถ์เนาะก็เมื่อก่อนรู้สึกว่าจะมีอยู่นะครับ ทุกวันนี้ก็น่าจะมีอยู่นะครับผมเนาะแต่ว่า ที่พวกเข้าป่าเข้าดงเมื่อก่อนเนาะแถวบ้านผมก็มีนะครับผมเนาะสายง้างสายเป๋อนี่ก็สุดยอดนะครับผมเนาะก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ นี่ครับใช้ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เนาะดึงดูดเนาะ มหานิยมโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะพกติดตัวก็ทั้งเหนียวทั้งเมตตาเนาะใช้ได้ทุกด้านนะครับตามสถานที่ต่างๆได้หมดครับผมเนาะก็คือไม่ว่าจะ คือพกง่ายนะครับพูดง่ายไม่ง่ายไม่เปิดพกง่ายนะครับไม่เหมือนกับเป็นเหรียญพระเหรียญหลวงพ่อเหรียญครูบาอาจารย์นะครับที่ว่าจะลอดใต้บางอาจารย์ก็ลอดใต้ถุนบ้านลอดใต้สะพงสะพานนะครับเหมือนหลวงพ่อไฉนสะพานหัวเดียวนะครับผมเนาะก็ลอดไม่ได้ไม้ค้ำกล้วยอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้ก็คือพูดง่ายว่าถือง่ายๆเนาะ ก็พกติดตัวเนาะพกติดตัวแล้วก็ รอดได้หมดนะครับผมเนาะนี่ครับ อันนี้ก็ไม้ใบเซอร์เนาะครับ <laughs> ใบเซอร์เนาะอันนี้น้องซูมยังเนาะ ซูมแล้วซูมแล้วเนาะ ถ้าพี่ไม่เห็นประการใดก็ต้องขออภัยนะครับชี้แจงมาได้นะครับแนะนำมาได้เนาะบูชาเนี่ยครับเวลาบูชาเนาะบูชาด้วยน้ำหอมเหล้าเบียร์หรือนมนะครับเอาทาหรือ แช่ลงไปก็ได้นะครับ อาราธนาอันนี้ก็อ่านเอานะครับผมเนาะ <laughs> ก็นี่ครับอาราธนานี่ครับเนาะก็3จบ7จบก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะก็สร้างนะครับสร้างจำนวนคือสร้างเป็นคู่นะครับผมเนาะสร้างเป็นคู่เนาะตัวผู้กับตัวเมียนะครับผมเนาะจัดสร้าง500คู่เนาะต่อโค้ดหมายเลขก็คือ9ตอง9กับตอง8นะครับซึ่งข้างหลังนี่ครับอันนี้ตอง9นะครับเห็นไหมอันนี้ตอง8ครับผมเนาะนี่ครับเนาะ ต่อโค้ด เดี๋ยวเรามาชมกันและจานอักขระหัวใจเปิดทุกตัวนะครับอธิษฐาน ใช้ตามปรารถนาเอาเถิดนะครับขอให้ได้ขอให้โดนนะครับโชคลาภร่ำรวยนะครับผมเนาะซึ่งเป็น นี่ครับอันนี้ก็ตาประทับวัดนะครับผมเนาะตาประทับวัด นี่ครับอันนี้ก็พระอาจารย์ ง้างเปิดเป็นเนื้อสำริดโอ้นี่ครับรอยจานนะครับรอยจานมีโค้ดนะครับมีโค้ดเดี๋ยวมาเอามาชมกันอันนี้ก็จะเป็นเอาโค้ดตอง8ก่อนนะครับผมเนาะโค้ดตอง8อันนี้น้องไม่แน่ใจว่า อันไหนตัวผู้ตัวเมียเนาะครับผมเนาะนี่ครับเนาะ นี่ตรงนี้ นี่ครับ คอไข่โค้ดคอไข่นะครับผมเนาะ น่าจะเป็นโค้ดชื่อของท่านพระอาจารย์เองนะครับผมเนาะดูเนื้อครับผมดูเนื้อนะครับแก่ทองครับผมสวยงามนี่ครับอันนี้จานครับรอยจาน รอยจานที่ท่านพระอาจารย์ท่าน จานไว้นะครับผมเนาะจาน อันนี้ครับนี่อันนี้โค้ดตอง8จำฟอนต์จำเลขเขาเรียกว่าอะไรจำตัวเลขนะครับตัวเลขจะลักษณะประมาณนี้นะครับท่านพระอาจารย์นั่นนี่ครับอันนี้จะออกทองทองนะครับแก่ทองนะครับ เนื้อชนวนมวลสารนะครับผมเนาะอันนี้จะออกแก่ทอง สวยงามครับผมเนาะ ออกทองทอง อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียมั้งเนาะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นตัวผู้มั้งครับเนาะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> น้องขออภัยเนาะครับผมน้องขออภัยเนาะถ้า ลูกศิษย์ที่ว่ารู้จักก็แนะนำมาได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นเนื้อเปิดสวยๆครับออกลุงๆครับผมเนาะ ลุงๆสวยๆครับผมเนาะ ดูเนื้อครับผม ผิวพรรณนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดตองก้านตองเก้านะครับผมตองเก้านี่ครับเนาะตองเก้านี่ครับ อันนี้จานนะครับท่านพระอาจารย์จานเองเลยนะครับจานเองกับมือนะครับผมเนาะนี่ครับโค้ดมีโค้ดทุกตัวนะครับผมมีโค้ดทุกตนนะครับมีโค้ดทุกตนนะครับนี่ข้างหน้าก็เอ้าอันนี้ก็จานมีจานหน้าหลังเลยครับเนาะจานหน้าหลังจานหน้าหลังนี่ครับเนาะ สวยงามสวยงามนะครับจานรายละเอียดเก็บรายละเอียดครับจานหน้าหลังอันนี้ก็มีครับผมหน้าหลังครับผม นี่จานครับผม เป็นเรียนเป็นหล่อแบบโบราณนะครับตามวิชาสายวิชาท่านเอามาเนาะ บางคนถามว่าช่วงนี้ไม่มีหลวงพ่อไฉนหรือว่าไงเนาะครับก็มีอยู่ครับผมก็มีอยู่แต่น้องอยากนำเสนอแบบไม่น่าเบื่อนะครับผมเนาะบางทีมันเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆถ้าเอามาหลายๆรอบเนาะซ้ำหลายๆรอบมันก็จะ เกิดการน่าเบื่อนะครับน้องก็จะสรรหาแบบครูบาอาจารย์ที่น้องชัวร์น้องแท้นะครับผมเนาะที่น้องสามารถรับประกันได้เนาะแล้วก็ สามารถหามาได้อีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะนี่อันนี้ก็เป็นเม็ดแตงนะครับเม็ดแตง นี่ครับเม็ดแตงพระอาจารย์โขงเนาะก็ ราคาหลายร้อยอยู่ครับ <laughs> ราคาหลายร้อยอยู่อันนี้ด้านหลังนี่จะเป็นอะไรเนี่ย บูชาครูนะครับผมเนาะ นี่บูชาครูเนาะเป็นครูบาอาจารย์เนาะครับผมเนาะ เป็นครูบาปู่อะไรเนี่ย พ่ออาจารย์ ต้องขอไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พ่ออาจารย์คำมานะครับพ่ออาจารย์คำมาครับผมเนาะนี่ครับหน้าหลังสวยงามครับผมเนาะเป็นเนื้อทองแดงเนาะผิวไฟครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นนี่ครับห้าพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์ ห้าพยัคฆ์หรือเสือสยบไพรีนะครับเสือตัวที่7ของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะนี่ครับจะมีแบบปอกลูกปืนลงยาก็จะมีแบบทองแดงรมดำนะครับผมเนาะพร้อมเลี่ยมอันนี้พร้อมเลี่ยมอันนี้น้องได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ อันนี้บางทีมันก็อยู่โดนอันนั้นนี่มันก็มองๆหน่อยนะครับผมเนาะก็ ถือว่ายังไม่ผ่านการใช้นะครับยังไม่ผ่านการใช้คือเขาเลี่ยมเก็บผิวเนาะก็จะมี option นะครับจีวรเกศานะครับผมเนาะแล้วก็ภาพยนตร์เนาะพี่โค้งนะครับผมเนาะนี่ครับ สวยงามครับผมเนาะรับประกันแท้นะครับแท้แท้ถ้าไม่แท้นี่น้องจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนคืนให้นะครับผมเนาะ เปลี่ยนคืนให้เนาะถ้าไม่แท้นะครับผมเนาะนี่ครับรายละเอียดโอ้ลืมซูมตัวนี้ <laughs> ต้องขออภัยครับผมต้องขออภัย นี่ครับเนาะเห็นเส้นเสี้ยนเห็นอะไรชัดแจ๋วครับผม นี่ครับสวยงามนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นมีเกศาครับผมเนาะมีเกศามีจีวรครบครับผม นี่ครับรายละเอียด สวยงามนี่ครับเห็นไหม เห็นรายละเอียดไหม ครับเส้นลายน้ำเส้นเขาเรียกว่าเส้นเสี้ยนนะครับผมเนาะเส้นเสี้ยนครับผมเสือคมชัดครับผมเนาะ รายละเอียด สวยงามครับนี่ครับส่องแบบนี้ก็เห็นเนาะ ข้างหลังนี่ครับตัวเลขเห็นไหมตัวเลขก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะนี่ครับจำตัวเลขดีๆครับผมเนาะ ตัวเลขก็ลักษณะประมาณนี้โค้ดอยู่ใส่นอ ขอไปนะโค้ดโอ้นี่โค้ดยันนะครับโค้ดยัน โค้ดยันนี่ครับเนาะอันนี้โค้ดยันก็ลักษณะตอกนะครับเพราะการตอกเอาตอกมือนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อปอกลูกปืนครับผมเนาะปอกลูกปืนเนาะนี่ครับ เส้นเสี้ยนเส้นสายฝนนี่เพียบเลยครับเนาะด้านหน้าก็จะเป็นลงยาดำเนาะก็จะมีลงยาดำกับลายเสือเนาะแต่น้องพอดีน้อง มีลายมีลงยาดำเนาะลายเสือของน้องหมดไปแล้วนะครับผมเนาะ โอ้อันนี้กรอบเป็นรอยนี่ครับเนาะเดี๋ยวน้องจะหาถุงใส่อยู่เนาะครับผมเนาะน้องจะหาถุงใส่อยู่เนาะเพราะลูกค้าบางคนทักท้วงมาว่ากรอบมันลายเนาะครับผมเนาะบางทีนี่ครับน้องหาถุงใส่แบบนี้เนาะกำลังไปซื้ออยู่ตอนนี้กำลังไปซื้ออยู่นี่ครับเหรียญพระอาจารย์ขงก็มีพร้อมเลี่ยมนะครับมีพร้อมเลี่ยมอยู่นะครับผมเนาะถ้าท่านไหนสนใจก็คือน้องบวกอันนี้น้องไปเลี่ยมมาเองนะน้องเลี่ยมมาเองเนาะแต่ว่าอันนี้น้องได้มาพร้อมกรอบเนาะครับก็ไม่ได้คิดเพิ่มเนาะครับผมเนาะก็คิดแบบตามราคาที่น้องได้มาเลยเนาะแต่นี่น้องจะคิดค่าเหรียญกับ ค่ากรอบเนาะแต่ว่าค่ากรอบนี่น้องไม่อยากบวกเนาะถ้าน้องบวกไปมันก็จะดูแพงเนาะครับผมเนาะ ถ้าน้องบวกไปน้องมันก็จะดูแพงนะครับเหมือน นี่ครับเนาะอันนี้น้องก็ไปเลี่ยมมาให้เนาะครับผมเนาะเลี่ยมมาให้เนาะถ้าท่านไหนสนใจเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ เหมือน หลวงพ่อกลวยเนาะครับหลวงพ่อกลวยเนี่ยเนาะเนี่ยอันนี้น้องใส่มาเขาคิดผม400เนาะครับผมเนาะก็ถ้าพระ200ก็เป็น650นะครับผมเนาะ650ถ้วนนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติน้องจะบวกเนาะถ้าน้องบวกเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่600นะครับมันก็อาจจะเป็นถ้าบอกตรงๆนี่ถ้าให้ผมบวกค่าน้ำมันอะไรเงี้ยมันก็เกือบพันนะครับผมเนาะมองตรงเลยเพราะว่า น้องต้องขี่รถไปเนาะแต่ว่าน้องไม่อยากบวกนะครับผมเนาะน้องไม่อยากบวกเพราะว่า มันจะดูแพงครับผมมันจะดูแพงเกินไปเนาะครับค่าพระก็250เนาะครับผมเนาะค่าเลี่ยมอีก400เป็น600เนาะเป็น650เนาะครับผมเนาะเป็น650ท่านสมมุติน้องบวกเลี่ยมกรอบไปอะเลี่ยมละ500เนี่ยเอาเลี่ยมละ500มันก็จะเป็น700-800ไปนะครับผมเนาะมันก็จะดูแพงไปนะครับผมเนาะ เผื่อบางคนทุนน้อยอะไรเงี้ยก็คือถือว่าบางทีน้องจะเอาไปทิ้งไว้แล้วก็พอน้องได้ไปทางในตัวเมืองน้องก็จะไปแวะเอาอะไรเงี้ยครับก็คือไปทิ้งไว้เป็นเดือนเป็นแล้วแต่ครับแล้วแต่จังหวะเนาะอันนี้ก็เลี่ยมกรอบคือคนละราคานะครับอันนี้กรอบเลเซอร์เนาะกรอบงานหน้ากากครับผมอันนี้จะแพงก็400นะครับอันนี้จะ200ครับผมอันนี้200เนาะครับก็เลี่ยมพลาสติกแข็งอย่างดีครับผมเนาะหนาๆครับผมเนาะ สวยงามครับอันนี้200ก็คือเป็นอันนี้450นะครับผมเนาะรวมพระเนาะอันนี้น้องก็ ถ้าน้องบวกก็จะเป็น500นะครับมันก็จะดูแพงนะครับผมสำหรับพระนะครับแต่ขยับราคานี่ราคาขยับแล้วนะครับราคาขยับแล้วสำหรับหลวงพ่อกวยนะครับผมเนาะ หลวงพ่อกวย9ไอสมอ9ใบนะครับผมเนาะสมอ9ใบเนาะ ก็รุ่นแรกนี่ครับมีเลข1รุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับที่มีใบสมอนะครับผมเนาะเอาใบสมอมาทำเป็นพระผงนะครับผมเนาะ ก็เทียบเท่ากับหลวงพ่อกวยท่านได้มาปลุกเสกเองเพราะท่านลงอาคมไว้นะครับผมเนาะสำหรับนี้เนาะน้องก็ไม่อยากบวกแพงเนาะ สำหรับตะกรุดเนาะตะกรุดนี่ที่ใครถามถึง ตะกรุดใครถามถึงเนาะคุณแผนก็กำลังมาเนาะที่มีคนถามถึงตะกรุดเนาะอันนี้ก็เป็นชุดของหลวงพระอาจารย์โขงเนาะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวน้องจะมารีวิว ให้ดูครับผมเนาะน้องจะมารีวิวให้ดูอันนี้คลิปนี้น้องเน้น พ่อเป๋อแม่เป๋อก่อนนะครับผมเนาะตัวผู้ตัวเมียก่อนนะครับผมเนาะคือน้องมีตอนนี้น้องมีแค่2ชุดนะครับน้องมีแค่2ชุดเองนะครับผมเนาะน้องมีแค่2ชุดเองเนาะก็ราคาหลักพันอยู่นะครับก็ถือว่า ไม่แน่ใจว่าออกวัดเท่าไหร่นะครับผมเนาะก็ถือว่า ถ้าว่าสำหรับน้องก็มองไปก็ไม่สูงนะครับเพราะว่า มันเป็นชนวนมวลสารเนาะมันเป็นมวลสารหล่อหลอมเนาะกว่าจะได้มาแต่ละตนแต่ละองค์นะครับผมเนาะก็ต้องใช้เวลาใช้พิธีเนาะต้องทำตามพิธีนะครับผมเนาะไม่งั้น มัน จะไม่ครบสูตรนะครับจะไม่อันนี้สูตรตาม อันนี้ไปนะครับผมเนาะก็หลวงพ่อไฉนก็หลักร้อยก็มีนะครับผมลองทักมาครับปู่เจ้าหรือเสือนินจาก็ยังมี นะครับเดี๋ยวน้องจะมาลงใหม่วันนี้เป็นวันพระเนาะ <laughs> พอดีวันนี้คลิปนี้น้องทำเป็นวันพระเนาะวันนี้วันที่7หรือเปล่าเนาะวันที่7มิถุนา65ครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็คือพอดีเป็นวันพระมันก็โต๊ะอาจจะรกๆหน่อยพอดีส่วนหนึ่งคือน้องเก็บ ไป ขึ้นหิ้งก็คือตอนนี้พระน้องเยอะนะครับบางคนก็เอามาฝากขายบางอย่างน้องก็ยังไม่ได้รีวิวเนาะ บางอย่างยังไม่ได้รีวิวก็มีนะครับพอดีเวลาน้องไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับซึ่งหลวงปู่ศิลานี่เอามาตอนไหนก็หมดครับผมตอนนี้หลวงปู่ศิลาก็มีเท่านี้เหลือเท่านี้เนาะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะติดจองนะครับผมเนาะเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะเนาะเดี๋ยว หลวงปู่ศิลาเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีกอยู่อีกชุดหนึ่งอยู่ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ว่าน้องก็ต้องสั่งกับคนที่ไว้ใจได้นะครับผมเนาะไว้ใจได้แล้วก็ราคาที่มิตรภาพนะครับผมที่ไม่บวกไม่ชาร์จส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะก็อีกอย่างหนึ่งเฟอร์นิเจอร์นะครับน้อง <laughs> ถอดออกไปหมดเลยถอดออกไปบูชาเนาะครับถอดไปบูชาหมดเลยครับผมสำหรับเฟอร์นิเจอร์ครับผมเนาะ สาธุอันนี้ก็จะเป็นพญานาคเดี๋ยววันหลังมารีวิวให้ฟังนะครับเป็นสายหลวงปู่หง นะครับเป็นผงเก่าหลวงปู่หงนะครับผมเนาะที่หลวงปู่หงท่านได้ปลุกเสก ไว้นะครับผมเนาะแล้วลูกศิษย์ลูกหาท่านได้ เอามาทำ นะครับผมเนาะ ก็หลายๆอย่างครับผมหลายๆอย่างที่น้องยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับหรือเอามาให้พี่ๆชมนะครับตอนนี้ก็นี่ก็เม็ดแตงเหมือนกันเนาะเม็ดแตงเดี๋ยววันหลังมาดูรายละเอียดนะครับพอดีน้องยังไม่สะดวกนะครับพอดีติดงานติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับมันก็เลยกลายเป็น ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม <laughs> ต้องขออภัยที่เงียบไปนะครับน้องก็อาศัยเน้นๆว่าเอาให้พี่ ที่ติดตามน้องข้อมูลน้องก็เอาเป็นมาโพสต์เอามาโพสต์ให้พี่อ่านไปก่อนนะครับเพื่อคลายเครียดนะครับผมเนาะก็เอาหาสรรหาแปลกๆใหม่ๆมานะครับบางอย่างที่น้องเอามาบางทีถ้าน้องไม่แน่ใจน้องก็จะบอกเนาะ ถ้าน้องแน่ใจว่าของแท้เดี๋ยวน้องจะรับประกันให้นะครับเหมือนหลวงพ่อกลวยนะครับอันนี้หลวงพ่อกลวยเขา ส่งตรงมาให้เจ้าหนึ่งแล้วก็เจ้านั้นเขาก็ส่งมาให้ผมอีกทีนึงนะครับผมเนาะก็เลยเป็นได้ราคานี้มาก็ถือว่า พร้อมส่งนี่ ไปเอาอยู่วัดพิมพ์ใหญ่นี่250เนาะครับแต่ของผมพร้อมส่ง250เนาะครับถ้าองค์เปล่าๆเนาะก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มเนาะเทียบเท่ากับไปอยู่วัดเลยนะครับผมรอรับบ้านได้เลยครับผมเนาะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็250เนาะถ้าก็รวมค่าส่งก็300-400นะครับผมเนาะก็มันก็ตามสเต็ปเนาะแล้วแต่อันนี้พอดีเขามาแบ่งปันถูกๆเนาะตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมาถามผมแล้วเนาะครับว่ายังมีเหลือไหมนะครับ เขาจะขอซื้อคืนเนาะในราคาที่สูงกว่าด้วยเนาะราคามันขยับแล้วนะครับผมเนาะราคาขยับแล้วเนาะ พิมพ์เล็กน้องก็เหลือไม่เยอะครับผมเนาะ พิมพ์เล็กไว้ไปถวายหลวงปู่นี่รู้สึกว่า นี่ครับเหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้เองพิมพ์เล็กนะครับ ที่เหลือนั้นก็เหลือประมาณ10กว่าองค์ไว้ไปถวายหลวงปู่เนาะตอนแรกตั้งใจว่า20องค์นะครับผมเนาะพอดีแบ่งไปแบ่งมามันเหลือน้อยนะครับก็เลยยุติก็เลยว่าเอาเหลือแบ่งให้พี่ๆอีกสัก 4-5 องค์นะครับผมเนาะ ก็พอที่เหลือก็จะไปถวายหลวงปู่เนาะเพื่อการทำบุญนะครับไม่ต้องกลัวครับใครที่อุดหนุน ผมนะครับผมเนาะ ก็ผมจะไปทำบุญหมดนะครับผมจะไปทำบุญ หมดไอ้ก็ไม่หมดหรอก <laughs> ส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะก็หลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวน้องจะมาชี้แจงเนาะเรื่องการทำบุญเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวน้องจะ โอนถวายทำบุญให้กับหลวงพ่อครูบาอาจารย์ต่างๆก่อนที่น้องเชื่อถือที่น้องนับถือแล้วก็บางสถานที่เนาะที่เขาต้องการนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะที่รบกวน ดูนะครับ <laughs> ที่รับชมรับฟังน้องนะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านกราบขอบพระคุณครับ